ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่า ถ้าความเป็นเอกราชแห่งกรุงสยามสิ้นสุดไปเมื่อใด ชีวิตฉันก็คงจะสิ้นสุดไปเมื่อนั้น สยามิน หลังจากที่สยามประเทศจะต้องเผชิญหน้ากับการล่าอาณานิคมของมหาอำนาจชาติตะวันตกมาเป็นเวลานาน พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ก็ได้ทรงเล็งเห็นเรื่องของความจำเป็นในการพัฒนาประเทศให้ทัดเทียมกับชาติตะวันตก โดยการเสด็จประพาสยุโรปถึงสองครั้ง เพื่อศึกษาและดูงานกิจการต่างๆของชาติตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย ทำให้พระองค์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือการแพทย์และการสาธารณสุขแห่งสยามประเทศ ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าได้ส่งบรรดาพระราชโอรสทั้งหลายไปศึกษาต่อในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทวีปยุโรป เพื่อศึกษาความรู้จากทวีปยุโรปเพื่อนำมาพัฒนาประเทศในหลายด้าน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทางด้านการทหารและการช่าง แต่ยังขาดบุคลากรทางด้านการแพทย์ จากการให้สัมภาษณ์ของหม่อมราชวงศ์ปิยนันทนารังสิต พระนัดดาในสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรในสารคดีชุดไกลบ้านระบุว่า สมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทร อธิบดีกรมสาธารณสุข ได้แนะนำสมเด็จเจ้าฟ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมขุนสงขลานครินทร์ ให้ไปศึกษาวิชาแพทย์แผนปัจจุบัน เพื่อที่จะสามารถวางรากฐานกระทรวงสาธารณสุขให้กับสยามประเทศต่อไป โดยที่พระองค์เลือกเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา หลังจากที่พระองค์สำเร็จการศึกษาแล้ว พระองค์ได้เดินทางกลับมาในประเทศไทยวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และประทับอยู่ที่วังสระปทุม พระองค์ทรงเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคระบาดในประเทศไทย และมีความสามารถทางด้านการแพทย์เป็นอย่างสูง พระองค์ทรงทำงานในโรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลแมคคอร์มิค จังหวัดเชียงใหม่ตามลำดับ ด้วยความเอาพระทัยใส่ต่อสุขภาพของประชาชน ชาวเชียงใหม่จึงขนานนามพระองค์ว่าหมอเจ้าฟ้า วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที พระองค์เสด็จสวรรคตด้วยโรคฝีบิด เมื่อพระชนมายุ สามสิบเจ็ด พรรษา โดยพระองค์ได้เป็นผู้วางรากฐาน ระบบการสาธารณสุขของไทย ซึ่งยืนยงมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ และเป็นส่วนสำคัญในการต่อสู้กับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน พระองค์ได้รับสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบัน และได้มีการต่อยอดเรื่อยมาจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ก่อตั้งสำนักงานมูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว เพื่อให้มีแพทย์ได้รักษาประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารในสมัยนั้น ซึ่งยังคงปฏิบัติหน้าที่สืบเนื่องมาจนถึงยุคปัจจุบัน ในหลวงรัชกาลปัจจุบัน เมื่อครั้งเป็นสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระองค์ได้ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชไปทั่วประเทศในสมัยนั้น ซึ่งปัจจุบันมีทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ ในปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์ของเราได้มีส่วนร่วมในการผลิตวัคซีนเพื่อต่อต้านไวรัสโควิด สิบเก้า โดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ เพื่อให้ประชาชนคนไทยได้ฉีดวัคซีนทั่วประเทศ พระองค์ไม่ทรงทอดทิ้งประชาชนของพระองค์ ไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนก็ตาม ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ร้อยโททิติภูมิสายสนธิ อาจารย์สอนวิชาประวัติศาสตร์ โรงเรียนนายสิบทหารบก